สวัสดีครับ ผมนายกันตพัฒน์ โชติชญาน์นันทน์ รหัส 5310062160 วันนี้ก็จะมาทำชิ้นงานนะครับ homework ไม่ใช่สิครับ ชิ้นงานชิ้นที่ 6 นะครับผม ตัวประคองเกียร์นะครับ เริ่มเลยครับ Sketch เป็น front plane ครับ สร้าง center line แนวนอนครับ จากนั้นวาดรูปคร่าวๆนะครับ ตามแบบที่ได้รับมานะครับ โอเคครับ ต่อไปกำหนดขนาดครับ นี้ 20 ครับ ตรงนี้ 10 ครับ นี้เป็น 3.5 ครับ นี่เป็น 10 ครับ นี่เป็น 2.5 ครับ แล้วก็ห่างจากศูนย์กลางนี้นะครับ 5 ครับ 5 จากนั้นนะครับ ไปที่ Arc ครับผม นี่นะครับ Center Point Arc สร้าง ผิดนะครับ โทษนะครับ เอาใหม่ครับผม Three Point Arc นะครับ นี่นะครับ จากนั้นกำหนดนะครับผม เป็น นี่ครับ รัศมีเป็น 7.5 ครับ เมื่อกี้ผมใช้เป็น three point arc นะครับผม ตอนแรกคลิกผิดนะครับ ต่อไปครับ ตกลงแล้วก็ไปที่ revolve ครับ revolve ตัวนี้ออกมา ครับผม 360 องศาเลยนะครับ ในนี้นะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคผม นะครับ ต่อไปไปที่ left plane ครับผม นี่เลยครับ สร้างเส้น center line นะครับ เอาใหม่ครับ นี่ center line โอเคครับ ต่อมานะครับสร้างวงกลมครับผม บนเส้น center line นะครับ กำหนดขนาดครับผม center ของวงกลมกับ center ของจุดศูนย์กลางตัวนี้นะครับเป็น 18 ครับ 18 มิลลิเมตร ต่อไปเราวาดเส้นตรง ที่ขอบของวงกลมตัวนี้นะครับ ครับผม เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับ ต่อไปใช้คำสั่ง trim entities ครับผม ลบตัวนี้ทิ้ง เส้นนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมันกิน center line ไปนิดนึง เอาแค่ตรงนี้ครับ โอเค ต่อไปกำหนดความสัมพันธ์นะครับ สองอันนี้นะครับเส้นตรงเมื่อกี้ กับอันนี้นะครับ เป็น tangent กัน นี่ก็เหมือนกันครับ tangent กัน ต่อไปกำหนดให้รัศมีตัวนี้นะครับเป็น 7.5 ครับ 7.5 โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ extrude cut ครับ เป็นระยะ 5 มิลครับผม เดี๋ยวสักครู่ โอเคครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับผม extrude cut 5 มิล นี่นะครับ ครับผมได้หน้าตาประมาณ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมจะทำการวัดใหม่หมดเลยนะครับทำการ extrude cut นะครับ โอเคครับ 5 มิลครับผม โอเคครับ ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ครับผม ต่อไปครับ normal to โอเคครับ สร้างวงกลม diameter 6 มิลลิเมตรครับ กำหนดขนาด 6 มิลลิเมตรครับ ครับผม ต่อไปนะครับ extrude cut ครับ เป็น through all นี่ครับ ต่อไปครับ ไปที่ circular pattern แล้วก็ไปที่ view เลือก temporary axis นะครับ โอเคครับผม จากนั้นนะครับ เลือกแกนตัวนี้ครับ ปรับให้เป็น 3 ครับ โอเคครับ โอ้เดี๋ยว เมื่อกี้ยังไม่เสร็จนะครับผม ผมรีบกดตกลงไปหน่อย โอเคครับ เอาใหม่ครับ ครับผม ต่อไป ครับผม ต่อไปเลือก extrude นี่นะครับ แล้วก็ 2 feature pattern โอเคครับ จะ extrude 2 ตัวนี้นะครับ กดเครื่องหมายถูกครับ ต่อไปครับ สร้างสี่เหลี่ยม ขึ้นมานะครับผม ใช้คำสั่งนี้นะครับ center rectangular นี่นะครับ ตรงนี้ ครับผม กำหนดขนาดนะครับ ให้เป็นจัตุรัส 5 มิลลิเมตรครับ 5 มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปก็ extrude cut นะครับ แบบ through all โอเคครับผม เรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับ ทำการ fillet ครับผม เรามาทำการ fillet นะครับ ทีนี้นะเหมือนจะมี manual fillet กับนี่นะครับ fillet แบบ expert นะครับ ไปที่ fillet แบบ expert นะครับ ปรับเป็น 0.25 มิลลิเมตรครับผม คลิกเลยครับ บริเวณรูเจาะทั้งหมดนะครับ โอเค นี่นะครับผม กด ตกลง รอมันประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับผม fillet นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม ต่อไปครับใช้คำสั่ง shell ครับผม ปรับเป็น 1 มิลลิเมตรครับ คลิกด้านหลังนี้นะครับผม ตกลงครับ นี่นะครับผม shell จะได้ประมาณนี้ โอเคครับผม ต่อจากนั้น ทำการใส่สีครับ ไปที่ Edit Appearance ครับผม คลิกที่ชิ้นงานทั้งหมดนี้นะครับ ต่อไปก็ เด้งขึ้นมาอีกนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น copper ครับผม ใส่สี copper นี่นะครับ เป็นทองแดงนะครับผม เวลาฟ้าผ่าจะได้ ผ่ากันง่ายๆนะครับ โอเคครับ อันนี้เราเล่นนะครับ ผมอยากใช้สีทองแดงเฉยๆนะครับ โอเคครับผมจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ